ทุกคนวันนี้ถือเป็นวันที่ดีมากค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์หมอหาเป็นคลินิกเอกชนนะคะ ค่อนข้างที่จะเป็นที่รู้จักของคนในแถบนี้ไม่ว่าจะเป็นยโสธรนนนี่นันร้อยเอ็ดด้วยนะคะ ก็วันนี้จะไปสัมภาษณ์เดี๋ยวเราไปกันเลย เป็นการเดินทางไกลครั้งแรกนะคะโอ้ตื่นเต้นอ่ะ อันนี้เราชอบวิสัยทัศน์แกอะเราชอบแบบ อะไรก็แล้วแต่ที่แบบทำเพื่อผู้อื่นยิ่งเป็นด้านที่เราชอบมากๆ คือเป็นความสุขที่ยั่งยืน ใกล้ถึงแล้วเจอกันนะคะ มาแล้วทุกคนเมื่อกี้ไปวนดูนะคะว่าที่จะที่เราที่เราจะไปสัมภาษณ์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนเนาะแล้วก็ แบบตัวอ้อมเมืองคือแบบ พออ้อมไปอ่ะคือมันก็จะเป็นแบบวิมานพญาแถนนะทุกคนแล้วก็จะมีพญานาค แล้วก็วนวนวนไกลเลยแล้วก็เดี๋ยว เมื่อกี้นะคะก็ลงไปซื้อข้าวมากินเนาะแล้วก็คิดว่าเดี๋ยวต่อไปเนี่ยจะไป ปริ้นเอกสารสัมภาษณ์งานแล้วก็สมัครงานนะคะใครไม่เคยกินอันนี้คือแบบ หอมมากทุกคนแต่มันร้อนมากอะ เดี๋ยวกินเสร็จไปถ่ายเอกสารไปปริ้นงานนะคะแล้วก็ไปเอ่อ ไปจอดที่โรงพยาบาลเลยแล้วก็แต่งหน้าข้างหน้าเลยนะคะโอเคทุกคนเดี๋ยวขอกินข้าวก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้ติดไฟแดงอยู่ ถ่ายเอกสารเรียบร้อยแล้วตอนนี้เรากำลังจะไปที่โรงพยาบาลรวมแพทย์นะคะแล้วก็ จะไปแต่งหน้าที่นู่นเลยแล้วก็ตอนนี้รู้สึกปวดฉี่มากคิดว่าน่าจะต้อง ไปรอตอนนี้แปดโมงครึ่งแล้ว คิดว่าถึงนู่นแต่งหน้าเสร็จก็น่าจะเป็นเวลาที่เราต้องแบบ ออกไป รอนะคะในโรงพยาบาลเนาะระหว่างนี้ก็ อาจจะปวดฉี่ด้วยแล้วก็จู๊ดๆด้วยนะทุกคนก็เลยคิดว่าน่าจะไปเตรียมตัวในโรงพยาบาลเลยนะคะอาจจะไม่ได้แวะปั๊มหรือคาเฟ่ที่ไหนนะคะ โอเคทุกคนถึงแล้วนะคะใช้เวลาไม่กี่นาทีจากโรงพิมพ์มาถึงโรงพยาบาลเดี๋ยวเราจะหาที่จอดกัน อ่ะโอเคทุกคนบอกเลยว่าตื่นเต้นมากแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนสัมภาษณ์มาแล้วตื่นเต้นมาก คิดว่าแนวทางของการสมัครงานคิดว่าเขาน่าจะเป็น ที่พึงพอใจสำหรับตัวผลงานที่เรา เอ่อส่งไปให้เขาอะนะคะแล้วก็ เขาบอกว่าเดี๋ยวอีกไม่เกินห้าวันก็ถ้าเกิดว่าได้ไม่ได้ยังไงก็จะติดต่อกลับไปก็จะลุ้นมากแต่ว่าตอนนี้ก็คือลืมลืมสนิทเลยลืมปริ้นรูปทุกคนก็เดี๋ยวไปปริ้นรูปให้เขาก่อนนะคะ ทุกคนก็
คำต่อไปอ่านได้สองแบบครับ
เดี๋ยววันนี้อุ๊ย
หน้าตาคือ P R E
ฟังพอดแคสต์อยู่ เดี๋ยววันนี้ธุระของเราก็จะเสร็จสิ้นแบบเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อีกประมาณ หนึ่งถึงห้า วันเราก็จะมาติดตามผลกันว่า เออไอสิ่งที่เราคาดเดาไว้อะเราจะได้ทำงานที่นี่หรือเปล่า บายโอ้ยทุกคนวันนี้วันพุธแล้วอ่ะเขายังไม่ติดต่อมาเลย แต่ก็ตั้งแต่วันนั้นที่สัมภาษณ์ใช่ไหม เขาบอกว่าจะติดต่อกลับภายในห้าวันใช่ไหม วันนี้วันพุธ ถ้ารวมเสาร์อาทิตย์ด้วยก็ห้าวันแล้ว วันนี้ก็เลยลองโทรไปหาเขาว่าเออโอเคทราบผลหรือยัง เขาก็เลยบอกว่าอ๋อตอนนี้กรรมการยังไม่ได้ส่งเรื่องกลับมาเลย เลยถามเขาต่อว่าอ๋อจะทราบผลประมาณช่วงไหน อันนี้ก็ เขาก็ยังตอบไม่ได้เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าทราบผลแล้วเขาก็จะโทรกลับมานะคะ ก็รอต่อไป ลุ้นวันพฤหัสศุกร์นี้ว่าเขาจะโทรกลับมาไหม ทุกคนเมื่อกี้ในออฟฟิศนะคะ คุณ ทาง เอช อาร์ นะคะ เขาโทรมาวันนี้วันศุกร์เนาะ ก็ตรงเวลาเป๊ะนะคะ ที่กับคาดการไว้นะคะ ก็เดี๋ยวมีไปเดี๋ยวมีไปสัมภาษณ์ต่ออีกทีวันจันทร์นี้เป็นรอบที่แบบตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า เอ่อไม่เคยเจอการสัมภาษณ์รอบที่สองเนาะว่าจะต้องเตรียมตัวยังไง ก็หลักๆก็อาจจะเตรียมตัวในสิ่งที่คำถามที่มันเป็นคำถามที่เราไม่เคยเจอ แล้วก็เป็นคำถามที่แนวแบบเชิงการตลาดนู่นนี่นั่นที่มันลึกกว่าเดิมนะคะ ก็อาจจะทำการเตรียมตัวไว้ด้วย ทุกคนวันนี้ก็เดี๋ยวไปสัมภาษณ์รอบที่สองกันนะคะ เดี๋ยวมารอติดตามผลกันว่าสัมภาษณ์แล้วเป็นยังไงนะคะทุกคนคือเมื่อกี้ โทรไปถาม เอช อาร์ แล้ว แล้วทีนี้ เอช อาร์ เขาบอกว่า ผู้จัดการการตลาดวันนี้ติดธุระด่วนนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะโทรกลับอีกทีนึงว่า จะเป็นช่วงไหน ก็ไปลุ้นอีกทีพรุ่งนี้นะทุกคนวันนี้วันจันทร์และคือเราอะคิดว่าอยากจะปิดจบเรื่องนี้ให้มันจบภายในอาทิตย์นี้เพื่อที่ว่าอาทิตย์หน้ามันก็จะเป็นต้นเดือนแล้วก็จะได้เริ่มงานต้นเดือนหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็ รอไปอีกค่ะทุกคน ทุกคนมีเรื่องน่าตื่นเต้นมาเล่าให้ฟังนะคะ วันนี้ก็วันที่ห้าแล้วนะคะ ซึ่งข่าวดีก็คือ เมื่อวานนะคะ ในขณะที่เรากำลังแบบว่าเออแบบสองจิตสองใจว่าแบบว่าจะไปเลยดีหรือว่าจะรองานใหม่นะคะนู่นนี่นั่นก็ มีน้ำหูน้ำตากันไปบ้างนะคะ ทุกคนแล้วทีนี้ช่วงที่กำลังตัดสินใจอยู่เนี่ยก็คือมันมันอยู่ในช่วงดาวทุกคนนึกออกปะว่ามันจะไปหรือไม่ไปดีอะไรเงี้ยก็ร้องไห้ร้องโฮมออกมานะคะ แล้วก็ เอช อาร์ หมอหารนะคะ เราได้รับเบอร์เนาะคือเราก็แบบเมมเบอร์ไว้แล้วมันขึ้นโชว์มาว่า เอช อาร์ ดรหารนะคะ โทรมาทุกคนแล้ววินาทีนั้นน่ะจากที่แบบ ใจมันปกติอะใจมันเต้นปกติอะตอนนั้นคือใจมันหล่นใจมันแบบตุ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 บเลยอะว่าแบบว่าเฮ้ยเขาโทรมาเพราะอะไรหรือว่าเขานู่นนี่นั่น คือภาพทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากในขณะที่เรากำลังตัดสินใจรับ เราก็ คิดว่าเฮ้ยมันผ่านหรือเปล่าเขาจะโทรมาแจ้งว่าเราไม่ผ่านหรือเปล่าหรือว่าโทรมาว่าอะไรทีนี้ทันทีที่ยกสายนะคะเขาก็บอกว่าคือคิดเดาอะนะเดาอะนะน่าจะเป็นเอ่อ พี่ผู้จัดการนะคะที่เราจะที่เราจะมีเข้าไปสัมภาษณ์แกนั่นแหละทีนี้แกก็เลยบอกว่า พี่ขอสัมภาษณ์เอ้ยพี่ขอคุยทางโทรศัพท์ละกันขออ่าขออนุญาตเปิด speakerphone อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขาก็บอกเออเนี่ยเออนู่นนี่นั่นนะคะโอเคเราก็เขาก็ให้ข้อแม้มาเงื่อนไขมานะคะเราก็ ที่สนใจเขาสนใจในตัวเราแต่ว่าเขาขอเงื่อนไขนี้ได้ไหมนู่นนี่นั่นนะคะก็เอาเป็นว่าผลสรุปนะคะก็คือ เราได้ทดลองงานนะคะในโรงพยาบาลนะคะในโรงพยาบาลของคุณหมอหานนะคะแล้วก็ ดีใจมาก ดีใจมากๆทุกคนต่อให้มันเป็นแค่แบบการทดลองงานมันคือการที่เขาเปิดโอกาสให้เราได้มีโอกาสได้แบบ พิสูจน์ตัวเองอ่ะเออคืออย่างน้อยอ่ะถ้าไม่ได้ไปต่ออย่างน้อยเราก็โอเคเราก็ผ่านระดับหนึ่งณตอนนี้เหมือนมันผ่านด่านมาขั้นหนึ่งแล้วว่าเออไอผลงานของเราเนี่ย มันผ่านเกณฑ์ตากรรมการนะแล้วก็เขาอยากที่จะให้เราเข้าไปช่วยเหลืองานเขาซึ่ง เป็นไปได้นะคะเราก็อยากที่จะพิสูจน์ตัวเองให้มันจนถึงสิ้นสุดที่ เซ็นสัญญาแล้วก็ได้เข้าไปทำงานนะคะทุกคนเออ แล้วเมื่อวานเนี่ยก็คือดีใจกันแบบฉ่ำ ดีใจแบบฉ่ำเลยนะคะแล้วก็กลับมาบ้านก็ เอ่อบอกคุณแฟนนะคะ
อะไร
นะคะคือถามว่าเขาก็เขาก็เป็นห่วงเราแหละว่าเออไม่อยากให้เราเดินทางนู่นนี่นั่นต่อให้มันเป็นงานที่แบบดีขึ้นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยคือก็ยินดีแหละที่ได้งานที่ดีแต่เขาก็เป็นห่วงในเรื่องของการขับรถขับราของเรานะคะส่วนในเรื่องของเอ่องานที่เก่านะคะก็ งานที่เก่าไม่ได้มีอะไรนะคะคือบริษัทเขาก็ดำเนินไปได้ด้วย ด้วยด้วยระบบของเขาอะเนาะเพราะว่าการบริหารงาน คนเนี่ยการบริหารงานคนจาก คนกรุงเทพก็จะเป็นบุคลิกอย่างหนึ่งคนบ้านเราก็จะเป็นบุคลิกอย่างหนึ่งนะคะซึ่งคนกรุงเทพเขาก็ชินกับระบบแล้วแต่การจะเอา เขาเรียกว่าการจะเอาระบบเดียวกันมาใช้กับ ที่เดียวที่อื่นที่ไม่ใช่ที่เดียวกันมันมันยากนะคะ ยิ่งการเป็นระบบระเบียบ อะไรก็แล้วแต่เนี่ยเอามาใส่ระบบให้กับคนบ้านเรานะคะ มันมันยากที่จะเรียนรู้นะคะ คือถามว่ามันเรียนรู้ได้ไหมเรียนรู้ได้ แต่ด้วย capacity ของเขาเนี่ย มันจะต้องค่อยเป็นค่อยไปในระดับที่แบบ operation จริงๆนะคะ หลักๆก็คือไม่ได้มีปัญหาอะไรกับงานใหม่นะคะ ก็ได้ข้อเสนอมาเหมือนกันว่าโอเค เอ่อได้ไปทำงานที่ใหม่ก็โอเคก็ไม่ได้อะไรด้วยนะคะ แต่ว่าถ้าโอกาสหน้าๆนะคะ อยากจะเชิญมาทำงานตรงนี้ต่อเป็นระดับโปรเจกต์นะคะ อันนี้ก็เราก็ยินดีนะคะ แล้วก็มีคิดไว้ด้วยว่าเอออยากจะทำตรงเนี้ยต่อด้วย เราก็เลยแจ้งไปว่าเออถ้างานใหม่มันลงตัว แล้วก็เรามีเวลาว่างอ่ะ มีเวลาแบบว่างมาทำได้ ก็เดี๋ยวจะแจ้งกลับอีกทีหนึ่งก็เป็น ข้อเสนอหนึ่งนะคะที่เป็นตัวเลือกให้กับเรา แล้วก็เป็นตัวเลือกให้กับทางบริษัทด้วยก็ เอาเป็นว่าปิดจบได้สักทีสำหรับการเข้ามาสัมภาษณ์ของเอ่อโรงพยาบาลนายแพทย์หาญนะคะ ก็โอเคทุกคนถือว่าผ่านด่านนี้แล้วนะคะ ส่วนด่านต่อไปจะเป็นยังไง จะผ่านด่านขั้นทดลองงานไหมก็อันนี้ก็ฝากทุกคนเอาใจช่วยด้วยนะคะ ให้ได้เซ็นสัญญานะ